สวัสดีค่ะ พบกับข่าวพยากรณ์อากาศนะคะ บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันเสาร์ที่ 6 สิงหาคม 2565 ค่ะ ลักษณะอากาศวันนี้จะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลกันนะคะ จากแผนที่ตรวจอากาศผิวพื้นนะคะ ร่องมรสุมนะคะพัดผ่านบริเวณประเทศเมียนมา แล้วก็ภาคเหนือตอนบนนะคะ เข้าสู่ หย่อมความกดอากาศต่ำนะคะ บริเวณประเทศเวียดนามตอนบน แล้วก็ประเทศลาวตอนบนค่ะ สำหรับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะคะกำลังปานกลางค่ะพัดปกคลุมอยู่บริเวณภาคใต้แล้วก็อ่าวไทยค่ะ ส่วนภาพดาวเทียมนะคะ เวลา 9 นาฬิกานะคะ ก็ บริเวณภาคใต้นะคะ ก็ตรวจพบกลุ่มเมฆเป็นส่วนมากนะคะ สำหรับเรดาร์ชุมพรนะคะ เวลา 9:15 น.นะคะ ก็ตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงปานกลางนะคะ อยู่บริเวณทางฝั่งของทะเลอันดามัน ในส่วนของประเทศเมียนมานะคะ ชุมพรระนองนะคะ ก็กระจายอยู่นะคะ สำหรับเรดาร์สทิงพระนะคะ เวลา 9:15 น.นะคะ ก็ตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนนะคะ ถึงฝนฟ้าคะนองนะคะ อยู่บริเวณของจังหวัดกระบี่นะคะ จังหวัด ตรังค่ะ แล้วก็ มีฝนกำลังอ่อนอยู่ในส่วนของจังหวัดพัทลุงนะคะ ปัตตานียะลาด้วยค่ะ สำหรับการรายงานอุณหภูมิบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะ อุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานนี้นะคะ วัดได้ที่ 35.0 นะคะ องศาเซลเซียสที่อำเภอหัวหินนะคะ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดวันนี้นะคะ วัดได้ที่ 22.6 องศาเซลเซียสค่ะ ที่ท่าอากาศยานหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ สำหรับการรายงานฝน 24 ชั่วโมงนะคะ บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะ ตั้งแต่ 7 โมงเช้าของเมื่อวานนะคะ จนถึง 7 โมงเช้าของวันนี้นะคะ ก็ มีฝนเล็กน้อยนะคะ เป็นบางแห่งนะคะ ก็วัดฝนสูงสุดได้ 3.4 มิลลิเมตรนะคะ ที่อำเภอสวีจังหวัดชุมพรค่ะ สำหรับการพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกวันนี้นะคะ ในส่วนลักษณะอากาศของวันนี้นะคะ ก็คงยังมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองในบางพื้นที่นะคะ ส่วนมากนะคะจะเกิดขึ้นบริเวณทางตอนบนของภาคค่ะ เรามาดูในรายจังหวัดนะคะ ตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรีนะคะ จนถึงจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ จะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ 40 ของพื้นที่ค่ะ ส่วนจังหวัดพัทลุงนะคะ จนถึงจังหวัดนราธิวาสนะคะ จะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ 30 ของพื้นที่ค่ะสำหรับอุณหภูมินะคะ อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ อยู่ในช่วง 23-26 องศาเซลเซียสค่ะ สำหรับอุณหภูมิสูงสุดนะคะ อยู่ในช่วง 32-35 องศาเซลเซียสค่ะ คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยนะคะ ก็ลมตะวันตกเฉียงใต้นะคะ มีความเร็วลมนะคะ อยู่ ระหว่าง 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ห่างฝั่งออกไปนะคะ ทะเลก็จะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรค่ะ ส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะ ก็ จะมีคลื่นสูง 1-2 เมตรได้ค่ะสำหรับชาวเรือชาวประมงนะคะ ก็เดินเรือได้ตามปกติก็ให้ระมัดระวังบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองด้วยนะคะ ส่วนการคาดหมายสภาวะอากาศในช่วง 7 วันข้างหน้านะคะ ในช่วงวันที่ 6 ถึงวันที่ 12 สิงหาคม 2565 นะคะ บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนนะคะ ก็ในช่วงวันที่ 6 จนถึงวันที่ 12 นะคะ จะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ตลอดช่วงนะคะ ส่วนบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างนะคะ ในช่วงวันที่ 6 นะคะ จนถึงวันที่ 12 นะคะ จะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ 30-40 ของพื้นที่ตลอดช่วงค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบการรายงานข่าวพยากรณ์อากาศเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน